เอาเลยครับผมสวัสดีทุกช่วงเวลานะครับผมสวัสดีครับผมป้อมนะครับผมกับ Ananmoney นะครับผมจากการที่ไปฟังThe Standard View นะครับผมที่ได้สัมภาษณ์ คุณสมหมายสิริอุดมเศรษฐ์นะครับผม ในด้านสรรพากรนะ เราสรุปได้ ออกมานะครับผมเป็นภาพลักษณ์ที่ชัดเจนนะ คือถึงแม้ ทางคุณเฟิร์นนะครับผมจะถามอะไรออกไปก็ตามนะครับผมเขาก็จะตอบเป็นทางเดียวกันหมดนะครับผมซึ่ง น่าจะไม่เคยลงทุนในด้านคริปโตหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับผมแต่ อันนึงที่ผม เข้าใจตรงกันทั้งหมดนะฮะก็คือ เดี๋ยวผมวาดภาพให้ดูนะครับ สมมติคุณลงทุนไปทั้งหมด 5,000 บาทนะครับ ผมใช้เลขตัวน้อยเพราะว่าอย่างน้อยที่สุดก็คือมันเข้าใจง่ายนะครับ 5,000 บาทนะ ปึ๊บคุณซื้อเหรียญเหรียญหนึ่งมา สมมุติว่า คุณซื้อเหรียญ BTC มานะครับผม ในตอนขั้นตอนการซื้อนะ วิธีการที่เขาจะเก็บภาษีได้เนี่ยเขาต้องใช้ความร่วมมือจาก Exchange ภายในประเทศไทยเท่านั้นนะครับผม ตัด Exchange ต่างประเทศทิ้งได้เลยนะครับผมเขาไม่มีทางทำได้นะฮะใช้คำนี้นะไม่มีทางทำได้นะครับผม เมื่อ BTC เสร็จปุ๊บนะครับผมเราขายนะขายปุ๊บได้กำไรมานะครับผมสมมติว่าขายได้ 10,000 นะครับผม กำไรนะครับ 5,000 คุณต้องจดไว้นะครับผมใช้คำว่าจดไว้ Copy ระบบหลักมันทำให้ผมมาแค่คำว่าจดไว้เนี่ยทำให้เรารู้นะครับผมว่าระบบหลังบ้านของสรรพากรนะครับผม ไม่มีการรองรับนะครับผมที่ใช้คำว่า Big Data นะครับกับ กระเป๋าตังค์แน่นอนนะฮะใช้คำนี้นะไม่มีแน่นอนนะครับผม นั่นหมายความว่าคุณส่งอะไรให้เขาก็ได้หมดนะครับผมแต่ต้องระมัดระวังเรื่องเกี่ยวกับเขาจะตรวจสอบย้อนหลังนะซึ่ง ผมถามในความเป็นจริงนะ ถ้าเขาจะตรวจสอบย้อนหลังจริงเนี่ยเขาจะดูกระเป๋าของคุณได้ยังไงครับถ้าคุณไม่บอก address กระเป๋าของคุณไป ไม่มีทางนะครับเป็นไปไม่ได้นะฮะใช้คำนี้นะครับผม ถ้าคุณไม่ได้เอา exchange นะครับผมในไทยนะโอนไปในกระเป๋าของคุณนะ เขาตรวจสอบไม่ได้ครับ ไม่มีทางที่ตรวจสอบ transaction ได้ในโลกใบนี้นะครับผมถ้าคุณ จะปกปิดจริงๆนะใช้คำนี้ดีกว่านะครับผม และเมื่อคุณมีกำอันนี้คือกำไรนะ 5,000 นะสมมติกำไร 5,000 นะครับผมกำไร 5,000 นี้คุณต้องส่งไปยื่นให้กับ สรรพากรนะครับผมเพื่อจะไปคิดบวกลบภาษีในอนาคตนะครับผมซึ่งกำไรนั้น หักหน้าที่จ่าย 15% นะครับผม ไม่ว่ากำไรเท่าไหร่ก็ตามนะครับผมใช้คำนี้นะ ใน case study ที่คุณเฟิร์นเขาถามนะครับผม เขาถามว่าสมมุติว่าเรามีเงินตอนนี้ขั้นตอนทั้งหมดนะเรามีเงินนะครับผมตอนนี้10,000นะครับผม อันนี้รวมต้นทุนกับกำไรไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเราเอาเงิน 10,000 เนี่ยไป ลงทุนแล้วขาดทุนขาดทุนเหลือเงินทั้งหมด 9,000 ขาดทุนนะฮะเอาขาดทุนแบบง่อยๆแล้วกันอ่ะขาดทุนเหลือประมาณ 2,000 อ่ะ ปั๊บ 2,000 นี้เอาไปหักดีได้ไหม ไม่ได้นะครับ 2,000 นี้ไปยื่นภาษีบอกว่าขาดทุนได้ไหมไม่ได้นะครับผม นั่นหมายความว่าล็อตแรกที่คุณลงทุนไปได้กำไรมา 5,000 เนี่ย ได้กำไรมา 5,000 นะ ถ้าคุณขายมันมีคำว่าถ้าคุณขายนะครับผม ถ้าคุณขายนะได้กำไร 5,000 นะ คุณต้องเอายอดกำไรเนี่ยไปยื่นภาษีครับ อย่างแรกที่ สรรพากรน่าจะไม่เข้าใจในระบบผมไม่เข้าใจนะว่าสรรพากร คงเรียกคนที่มีความสามารถเข้าไปคุยแหละแต่ ไม่รู้คุยยังไงนะฮะคุยออกมาแล้วกลายเป็นอย่างนี้ไปได้นะผมก็งงๆนะครับผม คือ ทำอย่างนี้มันทำให้ Exchange ในประเทศไทยอ่ะ จัดการยากนะคือคนถ้าคนพอเริ่มมีความรู้เนี่ยเขาไปอยู่ Exchange นอกหมดแน่นอนนะครับผมแต่ถ้าเกิดคุณจะไปแบบเรียกร้องนะ หลังบ้านเขานะครับผมเป็นไปไม่ได้นะใช้คำนี้นะครับผมเป็นไปไม่ได้นะครับสรรพากรจำเป็น ต้องมีคนที่ คุ้นเคยกับระบบคือระบบเนี่ยมันมีตั้งแต่ปี61นะที่เขาพูดมานะครับผมคือ3ปีที่ผ่านมาถึง64เนี่ย เนี่ย65แล้วเนี่ย ผมไม่เชื่อหรอกว่าสรรพากรจะไม่มีใครเข้าไปเทรดนะครับผมอย่างน้อยที่สุดต้องมีคนเข้าไปเทรดแหละแต่ระดับบิ๊กๆเนี่ย เคยเข้าไปเทรดหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ คือมันต้องตอบสังคมให้มันเป็นระบบที่ชัดเจนที่สุดนะครับผมคืออย่างน้อยที่สุดก็คือคนที่ เวลาพูดคุยออกมาเนี่ยมันจะทำให้มีความเชื่อมั่นมากขึ้นนะว่าประเทศเราเนี่ยอย่างน้อยที่สุดก็คือ มันไม่ได้กีดกันขนาดนั้นการเก็บภาษีมันจำเป็นต้องเก็บอยู่แล้วอันนี้เป็นความเป็นจริงซึ่ง มันเอาไป รัฐบาลอาจจะเอาไปซื้ออาวุธหรืออะไรก็ตามอันนั้นไม่ใช่ประเด็นสำคัญนะครับผมแต่ มันไม่ได้หมายความว่าการจ่ายภาษีมันเป็นสิ่งที่ผิดนะครับผม คือคุณกำลังมองอคติกับทุกๆรัฐบาลนะซึ่งทุกๆรัฐบาลมัน มีการเอาภาษีไปทำสุรุ่ยสุร่ายอยู่แล้วนะครับผมเป็นเรื่องปกตินะ แต่มันไม่ใช่เรื่องปกติสำหรับโลกใบนี้นะถ้าเขาทำในแบบที่มัน สามารถพัฒนาได้นะครับผม มันจะดีขึ้นนะคือเมื่อเป็นอย่างนี้เนี่ยหลังจากที่ฟังสรุปมานะครับผมมองว่า มันจะไม่ได้ประโยชน์อะไรกับคนที่เล่นคริปโตภายในประเทศไทยเลยแม้แต่คนเดียวนะครับผม สิ่งนี้เป็นสิ่งที่น่ากลัวนะ ถ้าคุณมองอย่างนั้นนะครับผมมันก็เป็นสิ่งที่แบบค่อนข้างที่จะเสี่ยงนะแต่แน่นอนที่สุดว่าช่วงเวลานี้คุณสามารถไปยื่นได้นะครับผมไปยื่นได้ปกตินะฮะแล้วก็ถ้าเงินไม่ถึงเกณฑ์ก็ไม่ต้องเสียภาษีนะครับผม สุดท้ายแล้วถ้ามันเกิดเหตุการณ์อะไรเปลี่ยนแปลงขึ้นมาหรือมีการทำอะไรขึ้นมาเพิ่มเติมนะครับผมเราก็จะได้เห็นมากยิ่งขึ้นนะอีกอย่างหนึ่งกกต.นะครับผม ควบคุม NFT แล้วนะครับผมซึ่งทำเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวจะมาออกอีกคลิปหนึ่งนะฮะให้ฟังนะครับผม รูปแบบจะเป็นประมาณนี้นะครับผมที่ได้รับฟังมานะซึ่ง คือ ถ้าคุณขาย กำไร เอาไปจดนะครับ <laughs> ใช้คำว่าเอาไปจดนะฮะ คือมันทำให้เรารู้นะครับว่าหลังบ้านเขาก็ไม่ได้แบบครอบคลุมขนาดที่ว่าจะเช็ค transaction ของเราได้ตลอด 100% ขนาดนั้นนะครับผมแล้วก็คงไม่มีใครเอาไป ใช้เวลาว่างนะครับเช็ค transaction นะครับผมเป็นพันเป็นหมื่น transaction หรอกนะครับผม คร่าวๆประมาณนี้นะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับผมป้อมนะครับผม ก็ อย่างน้อยที่สุดก็อยากจะให้แบบประเทศเรามีอะไรเปลี่ยนแปลงมากยิ่งขึ้นนะไม่มากก็น้อยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่จ้ะ